สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือที่ห้าของสหรัฐอเมริกาที่มีฐานปฏิบัติการอยู่ที่ประเทศบาห์เรนนะครับได้ออกลาดตระเวนแล้วก็พบเรือประมงลำหนึ่งครับซึ่งบอกว่าเป็นเรือไร้รัฐ ซึ่งบนเรือนั้นเนี่ยก็มีการพบว่า มีอาวุธอยู่เป็นจำนวนมาก โดยจุดที่กองทัพเรือสหรัฐพบเรือประมงลำนี้อยู่ในทะเลอาหรับตอนบนนอกชายฝั่งของประเทศโอมานและก็ปากีสถานนะครับการปฏิบัติการนั้นเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการตรวจค้นเรือลำดังกล่าวนั้นเนี่ยพบว่าในเรือนั้นมีปืนไรเฟิล คาลาชนิคอฟ หนึ่งพันสี่ร้อย กระบอกและก็มีกระสุนอีก สองแสนสองหมื่นหกพันหกร้อย นัดพร้อมกับมีการควบคุมลูกเรือเนี่ยนะครับจำนวนหกคนลูกเรือทั้งหมดนั้นเป็นชาวเยเมนนะครับ จากการแถลงการของกองเรือที่ห้ากองทัพเรือสหรัฐนั้นเนี่ยครับก็บอกว่าเรือประมงลำดังกล่าวนั้นแล่นอยู่ในเส้นทางเดิมที่ก่อนหน้านี้เคยมีการลักลอบขนอาวุธส่งให้กับกลุ่มกบฏฮูตีในประเทศเยเมนซึ่งกำลังสู้รบกับกองกำลังพันธมิตรอาหรับที่นำโดยกองทัพของซาอุดิอาระเบีย อาวุธที่ถูกยึดได้นั้นเนี่ยครับถูกขนถ่ายขึ้นเรือพิฆาตติดจรวดนำวิถี ยู เอส เอส โอเคนส่วนเรือประมงถูกทำลายจมลงกลางทะเลนะครับเนื่องจากว่าเป็นอันตรายต่อการเดินเรือพาณิชย์และลูกเรือชาวเยเมนทั้งหกคนนั้นก็ถูกส่งกลับประเทศนะครับซึ่งแถลงการระบุอีกว่าการลาดตระเวนของกองเรือที่ห้าสหรัฐอเมริกานั้นครอบคลุมพื้นที่ สองจุดห้า ล้านตารางไมล์ในทะเลอาหรับ รวมถึงทะเลแดงและก็อ่าวเปอร์เซียนะครับสามารถยึดอาวุธผิดกฎหมายได้แล้วเนี่ยครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ยถึง แปดพันเจ็ดร้อย กว่ารายการด้วยกัน ถ้าพูดกันถึงเรื่องของสงครามเยเมนนั้นเนี่ยครับก็ปะทุขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อกลุ่มกบฏฮูตีที่อิหร่านหนุนหลังบุกยึดพื้นที่ทางตะวันตก เนี่ยนะครับของเมืองหลวงโดยเฉพาะกรุงซาน่าทำให้ซาอุดิอาระเบียแล้วก็กลุ่มชาติพันธมิตรอาหรับรวมถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี และอียิปต์เข้าแทรกแซงเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลเยเมนชุดที่นานาชาติให้การยอมรับสงครามนั้นเกิดการยืดเยื้อจนถึงปัจจุบันนี้ ก็คาดว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ จากสงครามเยเมนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วราว หนึ่งแสนสามหมื่น รายและก็ความหายนะทางด้านมนุษยธรรมนั้นก็เกิดขึ้นร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับจากเหตุการณ์ทั้งหมดดังนั้นเนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางด้านกองเรือที่ห้าสหรัฐนั้นเข้าไปยึดเรือประมงแล้วก็ยึดอาวุธนะครับซึ่งแน่นอนสหรัฐนั้นก็บอกว่าอาวุธที่ยึดได้นั้นน่าจะถูกส่งมาจากในส่วนของอิหร่านนะครับเพื่อไปให้การสนับสนุนกับทางด้านกลุ่มกบฏฮูตีที่อยู่ในเยเมนนั่นเองครับ